เนี่ยเดี๋ยวถูกต้องครับเดี๋ยวถ้าท่านผบ.เรียกมาคุยนะครับก็เดี๋ยวก็ถอนฟ้องกันหมดก็จบนะครับแบบลูกผู้ชายใช่ไหมครับเพราะว่าวันนี้ใครฟ้องใครใครฟ้องใครเดี๋ยวก็เคลียร์กันถอนฟ้องให้จบนะครับถอนฟ้องยุติไปถอนฟ้องยุติไปเพราะว่า ก็ตำรวจทั้งนั้น
ด้วยความเคารพว่าที่ผู้การนำเกียรติไปแจ้งฟ้องท่านผบ.ต่อศาลตรงนี้เราก็จะมีการเจรจาถอนฟ้อง
ก็เดี๋ยวถอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เมื่อคุยกันจบแล้วแบบนี้นะครับก็ต้องถอนทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราตำรวจนะครับเรามีวินัยนะครับแล้วเราต้องนักเลงต้องชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อคุยกันจบเดี๋ยวท่านผบ.เชิญมาทำเข้าใจก็ต้องถอนกันหมดเพราะว่าทุกอย่างมันต้องจบด้วยการเจรจานะครับมันต้องจบด้วยการพูดคุยวันนี้เหมือนท่านผบ.บอกนะครับเมื่อเราไม่คุยกันก็ไม่เข้าใจกันไปฟังนู่นฟังนี่มานะครับนะวันนี้ทุกคนเนี่ยเหมือนบอกว่าต้องเป็นลูกน้องผบ.ตร.คนเดียวนะเมื่อผบ.ตร.บอกจบนะทุกคนต้องหยุดนะครับแล้วก็เดินหน้าเข้าหางานอย่างเดียวนะครับไอ้เรื่องไปฟ้องเรื่องอะไรหยุมหยิมต้องถอนให้หมดนะครับนะอันนี้ ผมต้องเรียนมันอย่างนี้ด้วยก่อน
ที่ผ่านมาเนี่ยทางท่านผบ.หรือว่าท่านรองสุรเชษฐ์เคยนั่งเปิดใจคุยกันอย่างนี้ครับหรือว่านี่เป็นครั้งแรกที่ว่าเปิดใจ
คืออย่างนี้ความจริงแล้ววันนี้ก็ที่ต้องเรียกว่าโทรคุยกันตลอดนะครับโทรคุยกันตลอดแต่ว่า ผมต้องเรียกว่าต่างแต่ท่านเนี่ยต่างงานในตร.มันเยอะนะครับผมก็เพิ่งกลับไปจากท่านผบ.ก็มอบไปเชียงใหม่เชียงรายนะท่านผบ.ก็เพิ่งกลับจากต่างประเทศมานะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อมีการหารือก็แน่นอนนะครับนะวันนี้ผมก็มองว่าประชาชนมั่นใจนะครับนะแล้วก็ ไม่ต้องคิดรายละเอียดเยอะนะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นว่า วันนี้นะครับเป็นก้าวแรกนะที่จะผมก็ต้องขับเคลื่อนท่านผบ.ตร.นะครับนะแล้วก็ สิ่งสำคัญคือนักข่าวเนี่ยนะก็สามารถตรวจสอบได้นะครับว่ามันเป็นยังไงจบจริงไม่จริงถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ต่างๆเนี่ยมันไปปิดบังไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าเรามีโซเชียลมีเดียมี Facebook มีออนไลน์ต่างๆนะครับแต่ว่า วันนี้นะครับนะหลังจากจบวันนี้เราก็ต้องเดินหน้าทำงานนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนงานกันนะอย่างเต็มความสามารถนะเพื่อจะให้รัฐบาลเนี่ยได้เอาผลงานของตำรวจแห่งชาติไปแถลงเป็นนโยบายรัฐบาลนะครับนะเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่มีอะไรนะครับวันนี้นะทุกอย่างจบคือจบนะครับนะครับผมนะ
ค่ะคือยืนยันว่าการแถลงข่าวครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการที่มีเปิดเผยชื่อย่อนายตำรวจใช่ไหมคะ
คือต้องเรียกว่าท่านผบ.ก็คุยกับผมตั้งแต่เมื่อเช้าว่าไม่มีประเด็นไหนเลยมีประเด็นอย่างเดียวคือต้องการทำให้ตร.นั้นยุตินะต้องการทำให้เกิดความสามัคคีไม่มีความเข้าใจที่เคลือบแคลงนะครับนะแล้วก็เดินหน้าทำงานให้ประชาชนอย่างเดียวนะครับครับผม
รวมทั้งการถอนฟ้อง รองจรูญเกียรติด้วยไหม
อย่างนี้ทุกคนเนี่ย เมื่อผบ.ท่านเรียกมาแล้วต้องถอนหมด ต้องถอนหมดนะครับเราจะไปเหลือไว้ทำไมถูกไหมครับมันก็เป็นความหวาดระแวงกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนเนี่ยก็กังวลกันหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อยุติต้องถอนหมด นะครับนะอันนี้ผมยืนยันชัดเจนนะครับนะครับผมนะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องไปหวาดระแวงนะครับวันนี้ท่านผบ.ตร.เป็นหลักประกันอยู่แล้ว นะครับ
ในส่วน8ท่านลูกน้องที่โดนดำเนินคดีของท่านเนี่ยก็ยังต้องประจำสปกตามคำสั่งของ
ถูกครับส่วนนั้นก็ต้องประจำไปก็ต้องมันมีกติกาอย่าลืมนะครับว่าท่านผบ.ตร.ไม่ได้เรียกมาประจำแค่8คนท่านเรียกมาไม่รู้กี่คน นะครับนะเพราะฉะนั้นประจำก็ต้องประจำไปนะครับเมื่อไหร่ท่านพิจารณา เห็นแล้วมันสิ้นสุดเหมาะสมก็ให้กลับก็ว่าไปนะครับแต่ว่าส่วนคดีก็ต้องว่าไปเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เกิดจากท่านผบ.ท่านมีดำรินะครับนะผมไม่ได้มาต่อรองท่านไม่ได้มาขอความกรุณาท่านแต่ว่าท่านเมตตานะครับท่านก็เห็นองค์กรเป็นสำคัญนะครับท่านจึง บอกให้ผมเนี่ยไปพบท่านนายกวันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะยังไง ผมเนี่ยก็ต้องเทใจท่านเกินร้อยพอถ้าเรื่องทั้งหมดเกิดจากท่านดำริ นะครับและอย่างหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าคณะพนักงานสอบสวนนะครับทั้งหมดเนี่ยคือลูกเล็กเด็กแดงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เขาทำหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเมื่อจบแล้วมันต้องจบนะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็คือลูกน้องผมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เราต้องไม่คิดเป็นอย่างอื่นนะครับเมื่อเดินหน้าแล้วนะครับเราต้องไม่คิดย้อนหลังแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้การทำงานเนี่ยนะครับนะจากวันนี้ไปเนี่ยนะครับจะต้องมีแต่เรื่องงานนะเพื่อประชาชนนะเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อแผ่นดินอย่างเดียวคืออย่างนี้นะครับผมเรียกว่า คือ เอาง่ายๆว่าถ้าผมไปทำแบบนั้นอีกนะครับ หนึ่ง นะนายกรัฐมนตรีท่าน ด่าผมแน่นอน นะครับแล้วก็สังคมก็จะเห็นว่า ผมเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมเนี่ย ถูกไหมครับวันนี้มันต้องไม่มีแล้วนะครับเราต้องเข้าใจว่าทุกคนก็ทำตามหน้าที่นะครับแล้ววันนี้ผมต้องบอกว่าวันนี้นะครับมันต้องเสียสละเรื่องราวในอดีตนะครับใครจะผิดจะถูกวันนี้ต้อง set zero ใหม่ นะครับแล้วก็เดินหน้าทำงานร่วมกันผมว่าทุกอย่างมันต้องจบบนโต๊ะได้นะครับและอย่าง ถามว่าผมเหลือเวลาเกษียณอีก7 ปีมันไม่ได้นานนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่มีใครขัดแย้งกันจนเกษียณหรอก นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับรู้จักกันทั้งนั้น นะครับใช้คุยทีเดียวแบบ ลูกผู้ชายก็จบแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างต้องให้อภัย นะครับเพราะฉะนั้นการเป็นผู้บัญชาคนเนี่ยต้องเสียสละและให้อภัยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมต้องเรียกว่าผมเองก็ตามนะครับเราไม่ได้มีอำนาจอยู่นาน นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียกว่า เราต้องให้อภัยนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะจบได้ด้วยการให้อภัยทั้งหมดนะครับแล้วมันจะจบกันได้ด้วยดีนะเหมือนท่านผบ.ตร.ท่านก็บอกแล้วว่าท่านจะ ให้ความเป็นธรรมโดยชัดเจนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนั้นทุกอย่างมันจะต้องจบแต่ว่าคดีก็ต้องเป็นคดีไปนะแต่ไม่ใช่ว่ามาขอคดีให้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่คดีก็ต้องว่าไปก็ไปชี้แจงเอาเอง คดีอยู่ในปปช.ก็ต้องไปชี้แจงปปช.นะครับนะก็เป็นขั้นตอนนะครับนะส่วนแต่หลักการที่ทำได้ก็คือความขัดแย้งต้องไม่มีนะครับเราอย่าลืมนะครับว่า วันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ชัดเจนลูกน้องมันจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะอันนี้นักข่าวก็จะรู้แต่ว่าถ้าชัดเจนนะครับลูกน้องไม่มีแบ่งฝักแบ่งฝ่าย นะเดินไปทุกห้องได้สบายใจ นะครับแล้ววันนี้ทั้งผมทั้งผบ.ต่อศักดิ์ก็อยากเห็นภาพแบบนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นสัญญาณที่ ชัดเจนนะครับเพื่อส่งถึงประชาชนนะครับว่าจากนี้ไปท่านผบ.ตร.ต่อศักดิ์จะนำทีมนะครับนะแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมนะที่เดินหน้าแล้วก็ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนอย่างเต็มที่นะครับอะไรที่เป็นหน้างานผมก็ต้องทำ นะครับนะครับผม